เอามาอันนี้ทุกแบบน่ะมึงเอาไว้แล้วบ่น้ำยา ถ้าต่างกล่องทางมึงเลยนี่
ให้มึงติ๊บเขาวะน่ะ
เอา ไม่เอาเพิ่งนิดของวะ
มึงมึงเต็มเต็มเต็ม
เป็นหลังน้ำไปเลยไหม
นั่งนั่ง
เอาล่ะพี่น้องมากินเรา
ฉันว่าไปกินข้าวน้ำไอเมกน่ะ
ไอ้โลนอาสนะมือทุกอีอัน
ลูกจันทะลักมือมันแม่นเล็กแต่เล็กหัวเอียนขึ้นห่วงน่ะ
อืมโอ้ย
เพราะกูเอาไว้อยู่นะพระเอาออกมา
โอ้มันไม่เขา
เธอเห็นเธอเห็นอีพ่อ
รับบ่วงเอาไหม
ดีใจด้วยน่ะ แม็กลูกไปเอาบ่วงอีพ่อดูเนี่ย
แม่มีบ่วง
แม่
โอ้ยมึงลูกง่าย
โอ้ย
บ่บ่วง
จะง่ายไม่ได้
ใครอยากได้ลุยน้ำลูกแล้ว
ทำกินได้มึงเนี่ยกี่
เหลือเองเลย
มีเงิน
ใช้พ่อนั่งยางนี่
สั่นดิ สั่นเทิงงั้น มันแจ้รถมาให้มา อืม ป้าเถอะมันเอามาบนถือใส่
อ๋อบ่วงกระบ่วงเหรอวะ
บอส ยัง
เลือกขี่ทางสิ
หากระขัว เกลือเลย
อีก
โอ้ยไข่มัน
เกลือหันเลย
อยู่ข้างๆกับมันเลย
อิสมิลลา
อ๋อแอะอะไรเว้ย
เออเจ็บแห้งอะไร
มันเป็นยังล่ะ
หัวรักแด้ กำบิเปิม
เรื่อง
อืม
ไม่ไม่
โอ้ยไม่มีละหาย
โอ้โอ้
พายุเข่าเนี่ยได้
มีหลาไปกินบ่
น่าจะรักแดง เจ็บแข็ง
อ๋อมาใหม่ละ
กินแต่เพชรก็แสบท้องเนาะ
ในไซส์บริแมน สีแดงๆนั่นเป็นสีชมพูเว้ย
อืม
บริแมนบริเทสมันเข้ม มันก็จะถ่ายได้ไหมห่วยปิ้นมาทางมึงไง
อืม
ให้แม็กนะ
เผ็ด โอ้ยอันก็แทนที่สุด
ก็นอนแล้วตี
<laughs> มันเป็นสัตว์
มันตันแล้ว
ใจดี ใจดี
ไปเลย
พ่อใจดี
เออหายแล้ว